กรรมในการมอบของให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่แจ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬานะคะเราได้มอบให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่แจ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยกมือไหว้ด้วย ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุกราบลงครับ
สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในการปลูกต้นไม้โดยแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะที่มาร่วมในโครงการแบ่งปันรอยยิ้มในครั้งนี้จะร่วมปลูกต้นกฤษณาที่โรงเรียนบ้านแม่แจ่มร่วมกันค่ะ
ต้องรอด้วยกัน
ล้างมือพร้อมแต่ละคน
คนนั่งนะ เดี๋ยวมันจะตายเพราะน้ำเยอะไปป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้คณะอาจารย์ก็ช่วยกันปลูกต้นกฤษณา ซึ่งต้นกฤษณาต้นนี้นะคะนำมาโดยอาจารย์ Mullika Phanthem ค่ะสวยเหมือนเจ้าของเลยนะคะ
จากลำปาง
ให้มันเจริญรุ่งเรือง
นี่กฤษณาไม่สวยหรอกค่ะต้องหอมค่ะหอมค่ะคุณขา
ชุ่มฉ่ำ
เอาไม่มากิน
โอเคค่ะ
หลายเด้อ
ไม่ได้หนีนะคนฮอต
อะไรก็อาจารย์ก่อน มันจะตายเลย
อายุจะลดหัว ยังไม่ถึงสงกรานต์
แข็งแรงหน่อยสิคะคุณขาแข็งแรงหน่อยค่ะ
มีแฮงอะเดินขึ้นมา
กำลังใจออกเยอะแยะ เดี๋ยวมันลึกลงไป เดี๋ยวกันสิคะ
อย่างนี้
หนึ่งสองสาม
พวกเราช่วยกันค่ะให้อาจารย์รักคุย
ดี
น้ำทิพย์
ทำนี้เนี่ยมาช่วยเหรอ
อาจารย์จิยุไม่เห็นเลยนะ ต้องได้กลับมาแม่แจ่มอีกแน่ๆเลยปลูกต้นไม้ให้เขาเนี่ย
แล้วบอยเราไปไหน
นะครับ
สำหรับกิจกรรมในการเป็นโครงการแบ่งปันรอยยิ้มในครั้งนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ซึ่งโครงการในครั้งนี้ก็บรรลุวัตถุประสงค์เป็นอย่างดี ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์นฤทธิ์อาจารย์ศรีอรุณจิวสันติการ ผู้บริหาร และก็นักเรียนนักศึกษาโรงเรียนลำปางเทคโนโลยีทุกคนที่สนับสนุนโครงการในครั้งนี้
ครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทางสโมสรไลออนเป็นอย่างมากนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ดังนั้นแล้วเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ช่วยกันขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา ไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอ โรงเรียนของหนู